จมูกอ้าพี่ชา เดี๋ยวทำท่าประมาณให้ดูหนึ่งสองสาม
I don't need love. 'Cause I already cried enough.
แล้วมันต้อง ทุ่มเทขนาดนี้เลยเหรอ
I've been moving on. Say goodbye. I cut you off. I don't need
เราต้องทุ่มเทขนาดนี้เลยเหรอ มันคือท่าประมาณ NPC ของหนูเองอะหนูไปเอาก๊อปปี้ตามพี่ใน
your time is up. You are.
พี่ชายทำอย่างนี้ ไม่ได้นะสองตัวก็พอแล้ว คนกันเองสองตัวก็พอแล้ว จ้าจริง มันกี่ตัวแล้วอะช่วยด้วย
You creeping, you blamed it all on the alcohol. So I made
คนกันเองจริง ๆ ก็เป็นคนกันเองใช่ไหมพี่ชา
in it.
พี่ชาเลิศพี่ชาเลิศออสติกขอบคุณสำหรับด้านทอมนะ มันไม่เจ็บทุกคนมันแค่เอามือตบแป๊ะตบแป๊ะตบแป๊ะเฉยๆพี่ชาเราเป็นคนกันเอง
Moving on. You said goodbye. I cut you off. I don't love. You can try all you want.
หมดยังยังไม่หมดอ่ะ โอเค เหตุการณ์เริ่มเข้าสู่เหตุการณ์อันสงบนิ่งแล้วนะคะทุกคนพี่ชาไปยัง ขออนุญาตบล็อกพี่ชาแป๊บนึง <laughs> ขออนุญาตบล็อกพี่ชาแป๊บนึง ปุ่มพี่ชามันค้างแน่เลยหนูว่าหรือนิ้วพี่ชามันล็อก โอ้ยไอ้แน็ก ตอนนี้เจ้าของไลฟ์ไม่อยู่แล้วนะคะทุกคนว้า
About you. No, I don't give a damn. You keep reminiscing on when you were my man, but I'm over you.
อย่าลืมกดตะกร้านะคะทุกคน
Now you're all in.